เรือหลวงจักรีนฤเบศร Thales IPMS ยกระดับสมรรถนะ ตำนานลำเดิม แต่เกมศึกคนละยุค ท่านผู้ฟังครับ ในสมรภูมิทางทะเล ทุกวินาทีคือความเป็นความตาย ทุกการตัดสินใจคือเส้นแบ่งระหว่างชัยชนะ กับเรือที่จมอยู่ก้นมหาสมุทร และวันนี้กองทัพเรือไทยกำลังเดินหมากครั้งใหญ่ หมากที่สะท้อนว่า ไทยจะไม่ยอมตกเป็นผู้เล่นเก่าในเกมยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนหน้าไปทุกวัน และหมากที่ว่าก็คือ การยกเครื่องเรือหลวงจักรีนฤเบศร ซี วี เอช เก้าหนึ่งหนึ่ง เรือธงของกองทัพเรือไทย ด้วยระบบ Integrated Platform Management System หรือ IPMS จาก Thales และ ยู ซี เอส นี่ไม่ใช่แค่การซ่อมบำรุง ไม่ใช่แค่ทาสีใหม่ ไม่ใช่แค่ล้างเครื่อง แต่มันคือการปลุกมังกรหลับให้กลับมาเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพเรือไทยอีกครั้ง ในยุคที่ภัยคุกคามทะเล มันเปลี่ยนจากคลื่นลมธรรมดา เป็นคลื่นข้อมูล ปฏิบัติการไซเบอร์ โดรนใต้น้ำ เครื่องบินไร้คนขับ และสงครามผสมรูปแบบใหม่ เรือหลวงจักรีนฤเบศรก็กำลังถูกอัปเกรดให้ทันเกมมากกว่าที่เคยเป็นมาในรอบหลายสิบปี เรือธงลำเดียวในอาเซียนที่ยังหายใจ และจะหายใจแรงกว่าเดิม กองทัพเรือในภูมิภาคนี้มีเรือรบหลากหลายลำ แต่สิ่งที่ประเทศไทยมีเหนือกว่าหลายชาติคือ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์เพียงหนึ่งเดียวในอาเซียน เรือหลวงจักรีนฤเบศรลำนี้เข้าประจำการ ยี่สิบแปด ปีเต็ม แต่ยังถือเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางทะเลของไทยมาอย่างต่อเนื่อง และถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้งานในรูปแบบเรือบรรทุกเครื่องบินเต็มตัวเหมือนที่หลายคนคุ้นเคย แต่บทบาทด้านมนุษยธรรม การช่วยเหลือภัยพิบัติ การสนับสนุนโลจิสติก และการซ้อมรบทางทะเล มันยังคงทำหน้าที่แบบไร้ข้อกังขา แต่ยุคนี้เรือขนาดมหึมาจะอยู่รอดได้อย่างไร ถ้าภายในยังใช้ระบบเก่า ยังต้องคอยให้ลูกเรือเดินตรวจท่อ ตรวจสายดูเข็มวัดทีละจุด ทำงานแบบยุคก่อนสมาร์ทโฟน เพราะงั้นเกมที่กองทัพเรือไทยเลือกทำคือ การดัดแปลงโครงสร้างการควบคุมทั้งหมดของเรือ ให้กลายเป็นเรืออัจฉริยะยุคใหม่ ในแบบฉบับของกองทัพเรือไทย Thales บวก ยู ซี เอส เท่ากับทีมผ่าตัดใหญ่ที่จะปลุกหัวใจใหม่ให้เรือลำนี้ ในงาน Defense and Security สองพันยี่สิบห้า การประกาศสัญญาอัปเกรดครั้งนี้ ดังขึ้นเหมือนระฆังบอกว่า ยุคใหม่ของเรือหลวงจักรีนฤเบศรได้เริ่มขึ้นแล้ว Thales ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศระดับโลก บวกกับ ยู ซี เอส ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบสื่อสารและงานเทคนิคในไทย สองบริษัทนี้จะเข้ามาผ่าตัดใหญ่ เปลี่ยนสถาปัตยกรรมภายในเรือ นำระบบ IPMS มาติดตั้ง ทำให้ทั้งลำกลายเป็นเรืออัจฉริยะยุคใหม่ในแบบฉบับของกองทัพเรือไทย และงานนี้ไม่ใช่งานระดับสอยหลอดไฟเปลี่ยนสายไฟ แต่เป็นการผ่าเอาระบบเก่าออก แล้วต่อระบบใหม่แบบให้เรือไม่หยุดหายใจแม้แต่วินาทีเดียว เพราะทุกอย่างต้องยังใช้งานได้ ไม่งั้นคือความเสี่ยงความมั่นคงระดับนานาชาติ IPMS คืออะไร คำตอบง่ายๆ คือ มันคือสมองใหม่ของเรือหลวงจักรีนฤเบศรไม่ใช่สมองธรรมดา แต่เป็นสมองที่สั่งได้ทั้งลำ สั่งปั๊มสั่งไฟสั่งเครื่องยนต์สั่งระบบดับเพลิง สั่งระบบอากาศ สั่งระบบควบคุมความเสียหาย ทุกอย่างอยู่ในกำมือของ IPMS ระบบนี้จะ รวมเซ็นทรัลการขับเคลื่อน รวมเซ็นทรัลระบบไฟฟ้าทั้งลำ ตรวจสอบแบบเรียลไทม์เตือนอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุผิดปกติ ช่วยลูกเรือประเมินสถานการณ์แบบฉับพลัน เช่น ไฟไหม้ น้ำท่วม ระบบเสียหาย ทำงานร่วมกับระบบรบ ระบบนำทาง และระบบฝึกสำรองบนเรือ พูดง่ายๆ คือ ตอนนี้ลูกเรือหนึ่งนายสามารถควบคุมงานที่เมื่อก่อนต้องใช้ลูกเรือ ยี่สิบ นาย นี่แหละคือเทคโนโลยีที่ทาเลสชื่นชื่อ และมันจะทำให้เรืออายุ ยี่สิบแปด ปี กลายเป็นเรือที่มีปฏิกิริยาตอบสนองเทียบเท่าเรืออายุไม่ถึง ห้า ปี เก่าแต่เก๋าและจะกลายเป็นเก๋าแบบมีเขี้ยวเล็บ ในการอัปเกรดครั้งนี้ทาเลสย้ำว่า ระบบต้องเข้ากันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับขนาด โครงสร้างและข้อจำกัดของเรือหลวงจักรีนฤเบศรเพราะเรือเก่าแต่ใหญ่ขนาดนี้ ถ้าจะยัดเทคโนโลยีใหม่เข้ามาแบบผิดฝาผิดตัว เรือจะพังยิ่งกว่าเดิม แต่ทาเลสไม่ใช่บริษัทระดับบ้านๆ นี่คือบริษัทที่เรือรบไทยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้อุปกรณ์ของเขา ตั้งแต่เรดาร์ โซนาร์ ระบบควบคุมการยิง โครงข่ายสั่งการ ครอบคลุมแทบทุกมิติ การที่เขาจะอัปเกรดเรือธงให้ไทยอีกครั้ง จึงเป็นงานที่เข้ามือที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ กองทัพเรือไทยจะได้อะไร ได้เยอะมากกว่าแค่ตัวเรือที่ทันสมัย แต่คือแนวคิดการปฏิบัติงานใหม่ทั้งระบบ หนึ่ง. ลดภาระลูกเรืออย่างมหาศาล เมื่อทุกอย่างอยู่บนจอ ไม่ต้องเดินเช็คระบบด้วยมือ ไม่ต้องคอยเปิดวาล์วปิดวาล์วเอง ไม่ต้องคอยนั่งฟังเสียงเครื่องให้เหนื่อย พนักงานที่เคยใช้เวลาเป็นชั่วโมง จะเหลือไม่กี่วินาที เพราะระบบทำแทนหมด สอง. ตอบสนองเหตุฉุกเฉินเร็วกว่ายุคก่อนหลายเท่า ไฟไหม้ น้ำท่วม เครื่องชำรุด ระบบแจ้งทันที พร้อมเสนอวิธีแก้ในตัว แบบที่เรือสมัยเก่าไม่มีทางทำได้ สาม. ใช้งานหลากหลายมากขึ้น ภารกิจช่วยภัยพิบัติ โจมตีทางทะเล สนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ ฝึกกำลังพล ปฏิบัติการรักษาความมั่นคงทางทะเล เรือจะกลายเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ในทะเลแบบสมบูรณ์แบบ สี่. บำรุงรักษาง่ายขึ้นในระยะยาว เพราะระบบถูกออกแบบให้ ยู ซี เอส และทีมไทยร่วมดูแล ไม่ต้องบินช่างจากต่างประเทศมาทุกครั้ง นี่คือเทคโนโลยีที่ไทยดูแลเองได้ นี่ไม่ใช่แค่เรือ แต่นี่คือสัญลักษณ์ความพร้อมใหม่ของกองทัพเรือไทย กองทัพเรือในภูมิภาคนี้กำลังแข่งขันกันอัปเกรดเรือ จีนอัพเรือเร็ว อินโดใส่ระบบใหม่ เวียดนามเพิ่มสมรรถนะเรือดำน้ำ สิงคโปร์ขยายเรือฟริเกต แต่ไทยเลือกที่จะยกระดับเรือธงลำใหญ่ที่สุด เรือที่เป็นหน้าเป็นตาของกองทัพเรือไทยในทุกการเยือนน่านน้ำประเทศอื่น และครั้งนี้เราทำแบบไม่ใช่แค่ซ่อม แต่คือยกระดับทั้งแพลตฟอร์ม เพราะกองทัพเรือต้องการให้เรือลำนี้ พร้อมรับภัยคุกคามแบบใหม่ พร้อมรับการปฏิบัติการสมรภูมิยุคดิจิทัล พร้อมแสดงธงในน่านน้ำสากล พร้อมเป็นศูนย์บัญชาการเรือรบไทย พร้อมปฏิบัติภารกิจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่ง้อระบบเก่า และนี่คือเหตุผลที่การติดตั้ง IPMS จึงสำคัญมาก เพราะมันคือการยืดอายุยุทธศาสตร์ของประเทศอีกไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ปี เสียงสะท้อนจากทาเลส ภัยคุกคามไม่ใช่อย่างเดิม ในคำแถลงของทาเลสเขาระบุชัดว่า ภัยคุกคามทางทะเลปัจจุบันซับซ้อนขึ้น หลากหลายขึ้น และเกิดขึ้นได้ในทุกสภาพแวดล้อม ตั้งแต่ชายฝั่งจนถึงทะเลเปิด แปลว่าเรือที่ซบเซาก็คือเรือที่ตายแล้วโดยไม่ต้องโดนยิงสักนัด และ IPMS คือการพาเรือหลวงจักรีนฤเบศรกลับมาลืมตาในยุคที่เรือทุกลำต้องฉลาดขึ้น ความร่วมมือที่ไม่ได้ขายของ แต่สร้างความแข็งแกร่งภายในประเทศ สิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามคือ ยู ซี เอส กับทีมวิศวกรไทยจะเข้าร่วมทุกขั้นตอน ผลลัพธ์คือ ไทยได้เทคโนโลยี ไทยได้ทักษะ ไทยได้ความรู้ ไทยดูแลเรือเองได้ด้วย ไม่ต้องพึ่งต่างชาติในระยะยาว นี่คือทิศทางที่ประเทศพัฒนาแล้วทำกัน ไม่ใช่ซื้อแล้วจบ แต่ซื้อพร้อมสร้างความสามารถในประเทศ เรือหลวงจักรีนฤเบศรจะกลับมาเป็นพญาครุฑในอ่าวไทยอีกครั้ง เมื่อการอัปเกรดเสร็จสิ้น สิ่งที่เราจะได้คือ เรือที่ตอบสนองเร็วกว่าเดิมหลายเท่า บริหารจัดการทรัพยากรได้ดีกว่าเดิม ปรับตัวให้เข้ากับภารกิจยุคใหม่ เชื่อมโยงกับระบบของกองทัพเรือไทยได้ครบวงจร ใช้งานได้ยาวนานขึ้นอีกหลายทศวรรษ มีประสิทธิภาพมากพอที่จะยืนเคียงข้างเรือรบสมัยใหม่ในภูมิภาค นี่คือการอัปเกรดที่จะเปลี่ยนภาพของเรือหลวงจักรีนฤเบศรจากเรือเก่าที่ทำงานได้จำกัด ให้กลายเป็นแม่ทัพทางทะเลที่พร้อมลุยศึกในศตวรรษใหม่ บทสรุปการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือการประกาศว่า ไทยยังพร้อมที่จะเป็นผู้เล่นใหญ่ในทะเล ท่านผู้ชมครับ การอัปเกรดเรือหลวงจักรีนฤเบศรด้วยระบบ IPMS ไม่ใช่แค่การซื้อเทคโนโลยี แต่มันคือการประกาศว่า ไทยไม่ถอย ไทยไม่หยุด ไทยพร้อมปรับตัว ไทยพร้อมพัฒนา และไทยยังยืนหยัดในบทบาทประเทศทางทะเลที่สำคัญในภูมิภาคนี้ เรือหลวงจักรีนฤเบศรไม่ใช่แค่เหล็กยักษ์ลอยน้ำ แต่คือหน้าตา ศักดิ์ศรี และศูนย์รวมสัญลักษณ์ความพร้อมของกองทัพเรือไทย และวันนี้เรือธงลำนี้กำลังจะกลับมายืนหนึ่งบนเวทีทางทะเลอีกครั้ง ด้วยหัวใจใหม่ IPMS จาก Thales และ ยู ซี เอส นี่คือเรื่องราวของเรือหลวงจักรีนฤเบศรการคืนชีพของยักษ์ใหญ่อ่าวไทย
ท่านผู้ฟังครับ ถ้าบทความก่อนคือการปลุกมังกร งวดนี้ผมขอพาไปถึงจังหวะที่มังกรมันลืมตาแล้วหายใจเป็นไฟอีกครั้ง นี่คือคอลัมน์ต่อเนื่องที่คุณต้องการ ดุดันขึ้น เผ็ดขึ้น มันขึ้น และบอกให้โลกรู้ว่า การคืนชีพของเรือหลวงจักรีนฤเบศรมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไป เรือหลวงจักรีนฤเบศรมังกรเหล็กที่กำลังกระพือปีก พร้อมขยับจากเรือเก่า สู่แม่ทัพแห่งศตวรรษใหม่ ภาพจำของคนไทย เรือหลวงจักรีนฤเบศรจอดนิ่งอยู่บ้านเรือเหมือนพิพิธภัณฑ์ลอยน้ำ เลิกคิดแบบนั้นได้เลยครับ เพราะตอนนี้มันคือเรือดัดแปลงพันธุกรรมทางยุทธศาสตร์ ที่กำลังจะกลายเป็นผู้บัญชาการในทะเลแบบ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด พร้อมคุยกับดาวเทียม พร้อมเชื่อมระบบรบทั้งกองทัพเรือ พร้อมรองรับโดรน พร้อมส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์และพร้อมหายใจด้วยคลื่นดิจิทัลแทนเข็มวัดยุคสงครามเย็น ใครยังคิดว่านี่คือเรือเก่า ผมบอกเลย คุณกำลังยืนผิดยุค เพราะตอนนี้มันคือเรือที่เก๋าเกมกว่าเดิม แต่โหดกว่าเดิมหลายเท่า ทำไมการอัปเกรดครั้งนี้ถึงสะเทือนทั้งภูมิภาค เพราะมันบอกโลกว่า ไทยยังอยู่ในเกม ไม่ใช่แค่อยู่ในเกม แต่เป็นผู้เล่นที่ยังมีไพ่ลับอยู่ในมือ ไทยไม่ปล่อยเรือธงลำนี้ตายอย่างช้าๆ ตรงกันข้าม ไทยกำลังทำให้มันเกิดใหม่ ไทยกำลังสร้างแนวคิดใหม่ด้านการรบทางทะเล เรือใหญ่ต้องฉลาด เรือใหญ่ต้องเร็ว เรือใหญ่ต้องตอบสนองได้ไวกว่าเรือเล็ก และ IPMS จาก Thales ก็คือตัวเปลี่ยนเกม นี่คือการอัปเกรดที่ใหญ่กว่าแค่ระบบ มันคือการยกเครื่องวิธีคิดของกองทัพเรือไทยทั้งองค์กร ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ยัดเทคโนโลยีเข้ามา แต่คือการเปลี่ยนความคิดของกำลังพลทั้งลำว่า ยุคที่ลูกเรือต้องเดินเช็คท่อจบแล้ว ยุคใหม่คือลูกเรือเช็คทั้งลำได้จากปลายนิ้วเดียว จากงานที่ต้องใช้ ยี่สิบ คน วันนี้ใช้คนเดียวได้ แต่ไม่ใช่เพราะลดคน แต่เพราะเพิ่มศักยภาพของคน นี่แหละครับ ความต่างระหว่างเรือเก่ากับเรืออนาคต และข่าวใหญ่ที่หลายคนไม่รู้คือ IPMS มันทำให้เรือหลวงจักรีนฤเบศรพร้อมรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง โดรนรบทางทะเล โดรนตรวจการระยะไกล ระบบรบเครือข่ายเดียวกับฟริเกต Smart Class การปฏิบัติการร่วมกับเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ในอนาคต การเป็นศูนย์สั่งการเคลื่อนที่ในทะเลแบบเต็มรูปแบบ ถามว่าสมัยก่อนทำได้ไหม ทำได้ แต่ช้า วันนี้มันจะเร็วแบบไม่ต้องหันหลังมองยุคเดิม สิ่งที่ต่างประเทศกำลังจับตามอง หลายชาติในอาเซียนเลือกซื้อเรือใหม่ แต่ไทยเลือกชุบชีวิตเรือเดิมให้เหนือกว่าเรือใหม่ มันคือการประกาศว่า อย่ามองข้ามเรือเก่าของไทย เพราะลำนี้กำลัง up level ระดับบอส ถ้าวันหนึ่งต้องร่วมซ้อมรบกับประเทศใหญ่ บอกเลย เรือหลวงจักรีนฤเบศรจะแสดงให้เห็นว่า อายุไม่ใช่ปัญหา แต่ระบบต่างหากที่เป็นหัวใจ พาความจริงที่ไม่เคยมีใครบอก ระบบ IPMS จะทำให้เรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นลำที่ ใช้พลังงานอย่างชาญฉลาด ควบคุมทรัพยากรทั้งลำด้วย เอ ไอ Automation ลดค่าบำรุงรักษาระยะยาว ยืดอายุเรือไปได้อีกเป็นทศวรรษ พร้อมรับยุทธศาสตร์ทะเลลึกและยุทธศาสตร์โดรน แปลว่าอะไร แปลว่าประเทศไทยประหยัดเงินมหาศาล แต่ได้สมรรถนะระดับประเทศชั้นนำ นี่คือหมากที่เล่นแบบเฉียบคม ไม่ใช่แค่ซื้อเรือใหม่เป็นหมื่นล้าน แต่ใช้สมองมาปั้นเรือเดิมให้เป็นอาวุธยุคใหม่ นี่แหละครับ แนวคิดของกองทัพเรือยุค สองพันยี่สิบห้า ถึงเวลาพูดความจริงแบบดิบๆ ในภูมิภาคนี้ ทุกประเทศกำลังวิ่งแข่งด้วยเรือรบใหม่ แต่ไทยเลือกที่จะวิ่งด้วยเรือที่ยังไม่หมดลมหายใจ และตอนนี้กำลังติดเทอร์โบให้มันด้วย IPMS มันคือการประกาศว่า ไทยไม่ได้อ่อนแอ ไทยไม่ได้ถอย ไทยเลือกสู้ด้วยสมองและอัปเกรดแบบลึกถึงกระดูก ถามว่าใครจะเสียเปรียบ ประเทศที่คิดว่าไทยยังล้าหลังไงครับ บทสรุปแบบดุเดือด เผ็ดมัน และเป็นไวรัล ท่านผู้ฟังครับ ในยุคที่โลกกำลังวิ่งแข่งด้วยเรือรบอัจฉริยะ ประเทศไทยไม่ได้ยืนกอดอกดูเฉยๆ แต่กำลังคืนชีพเรือธงใหญ่ที่สุดของชาติ ให้กลายเป็นอสูรเหล็กยุคดิจิทัล เรือหลวงจักรีนฤเบศรไม่ได้กลับมาแบบเดิม แต่มาแบบฉลาดกว่า เก่ากว่า และโหดกว่า และวันนี้มันกำลังยืนประกาศบนผิวน้ำว่า อย่าคิดว่าเรือเก่าไร้พิษสง เพราะตอนนี้มันพร้อมกัดและกัดเจ็บกว่าเดิม เรือหลวงจักรีนฤเบศรไม่ใช่เรือ แต่คือภพพญาครุฑที่กำลังสยายปีกใหม่ และเชื่อผมเถอะครับ เมื่ออัปเกรดเสร็จ มันจะเป็นไวรัลทั้งโซเชียล ทั้งสายข่าว ทั้งสายทหาร เพราะนี่คือการเกิดใหม่ของยักษ์ใหญ่แห่งอ่าวไทย มังกรลำนี้ปลุกแล้ว และมันจะไม่หลับอีกต่อไป เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ